<laughs> ครับ
อันหลวงพี่นี่ เพิ่นเอาอันเอียงก็ขี้แหนไม่กิน วิ่งเลย
กาแฟขี่ชะมดครับหลวงปู่
กาแฟปากล่องย่างดีป่ะน่ะ กินสามเคยก็วิ่งตึงหมดเลยเศร้ากินเลย
หลวงปู่ใส่ไปจักแก้วครับเมื่อคืนครับ
สองแก้ว
ฮอดตีสาม
แล้ววิ่งกาแฟ เออนั่นแหละก็นอนเลย โอ้เป็นแนวนี้ก็ขี้เหี้ยนเลย ขี้สร้างเรื่องกับไข่แน่เลยเนาะ
กาแฟขี่สั่งสิบ่เมากว่าเก่าบ่ครับหลวงปู่
โอ้ ได้เงินกีบเป็นหมื่นได้มั้ยเนี่ย
เอามาอ้าง บ่แม่นเป็นล้านพุ่นแต่ครับหลวงปู่แบ่งแล้วสองหมื่นพุ่นได้ครับนั่น
อันคืออยู่
ครับ ให้ ให้พ่อลูกหลานนะครับหลวงปู่
จักสิให้จังไรมันมีหลายไหม
นี่หลายก็ขอให้เบิดหนี้นี่แหละครับหลวงปู่ครับ หลวงปู่ใส่หนี้ให้นะครับ
โอ้ย ใช่นี่แบบไหนมา
บ่ให้บอกเลขเด้อครับผมหลวงปู่มื้อนี้สำนักพุทธกับจ้องอยู่ครับผม
นี่
บ่บ่ให้บอกครับ
โอ้ยในชีวิตนี้
ให้พ่อในลูกหลานมีกำลังใจไปซื่อๆก็ได้ครับ ว่าแต่หลวงปู่ว่าให้เบิดมันก็เบิดดอกครับหลวงปู่ว่าจาสิทธิ์อยู่ครับผม นี่งวดรถอยู่สองคันครับ
ที่ที่เกี่ยวกับต้นกล้วยนะ ต้นกล้วยพกก้อยพกหยังพกกล้วยกันพ้องไหม พกก้นกันกอดกินไหม
ครับ
พวกว่าว่าเนี่ยพกกล้วยกันพ้องนะ <laughs> บนได้เลยบน
กล่องใหญ่เลยใช่ไหม